เชฟกระทะร่นสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเล่าถึงประโยชน์ของดอกอัญชันนะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งดอกอัญชันนอกจากจะนอกจากจะสวยงามแล้วยังเป็นที่ชื่นชอบในการตกแต่งอาหาร ดอกอัญชันมีลักษณะสวยงามอ่อนโยนนะคะทำให้คนมักจะนำเอามาใช้ในงานประดับต่างๆ เช่นงานแต่งบ้าน งานแต่งงาน หรือว่างาน เฉลิมฉลองต่างๆนะคะ ทุกคนเพื่อให้สวยงามเนาะ ประโยชน์ของดอกอัญชันข้อที่สองนะคะ ดอกอัญชันยังสามารถใช้ในการทำผลิตภัณฑ์น้ำหอมระเหยที่มีคุณภาพสูงนะคะ น้ำมันอัญชันใช้เป็นผลิตภัณฑ์ความงามเช่นน้ำหอม ครีมบำรุงผิวสบู่และครีมอาบน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนใช้เป็นประจำจะรู้สึกชุ่มชื่นนะคะ ทุกคนทำให้ผิวอ่อนใยอ่อนวัยได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของดอกอัญชันข้อที่สามนะคะ ดอกอัญชันยังใช้ในการผลิตเป็นสมุนไพรนะคะ ทุกคนช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดเช่น อาการเจ็บกล้ามเนื้อ อาการเจ็บคอ หรืออาการปวดท้องได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ของดอกอัญชันข้อที่สี่นะคะ ทุกคน ดอกอัญชันยังถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมอาหารเช่น น้ำดอกอัญชัน หรือใช้ในการทำเค้ก ขนมปัง บัวลอย หรือว่าขนมหวานอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคนคะดังนั้นแล้วเนาะ ดอกอัญชันนอกจากจะมีประโยชน์แล้ว และจะสวยงามแล้วยังสามารถมีประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนหาผลิตภัณฑ์หรือว่าหาดอกอัญชันมาทานกันนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังสวยงามมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ ลักษณะของดอกอัญชันนะคะ จะเป็นสีม่วงเนาะทุกคนและจะเป็นกลีบนะคะ ทุกคนสวยงามมาก ต้นของเขาก็จะเป็นเถาเป็นเครือเป็นลักษณะไม้เลื้อยนะคะ ทุกคนเขาสามารถอยู่ได้เขาสามารถอยู่ได้โดยที่แบบว่าขึ้นเป็นพุ่มขึ้นเป็นเถาขึ้นไปเกาะอะไรก็ได้ เกาะกำแพงก็ได้นะคะ ทุกคนขาแล้วแต่เลยเนาะเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยน้องอยู่ได้นะคะ มีลักษณะดอกที่สวยงามงดงามมากสีม่วงสดใสนะคะ ทุกคนนอกจากจะใช้ทำเป็นอาหารแล้วก็ยังเอาไปประดับในงานต่างๆได้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้เชฟกระทะหล่นก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ